สวัสดีครับจากบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดและเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Martindale Abrasion Tester นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ในการทดสอบ พื้นผิวของผ้านะครับด้วยการ เสียดสี นะครับเราจะหมุนตัวผ้าที่เป็นพื้นทดสอบนะครับหมุนไปกับตัว ผ้าดิบตรงนี้นะครับเพื่อดูว่าตามจำนวนรอบที่กำหนดนะครับเพื่อดูว่าตัวชิ้นงานเกิดความเสียหายจากการเสียดสีมากแค่ไหนนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับหน้าจอตรงนี้เป็นทัชสกรีนนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับอยู่ด้านข้าง นะฮะ ด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการวางชิ้นงานนะครับ ตรงนี้สามารถยกขึ้นได้นะครับ จะมี หลุมทดสอบนะครับในการทดสอบทั้งหมดเนี่ยสี่หลุมสามารถขัดพร้อมกันได้หรือว่าจะเลือกขัด ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวรองนะครับมีน้ำมันใช้น้ำมันในการหล่อลื่นนะครับ สามารถตรงนี้นะครับสามารถปรับเพื่อ เอ่อเปลี่ยน เปลี่ยนรัศมีในการขัดได้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีระดับน้ำมาในตัวนะครับ ส่วนประกอบที่ได้มาของที่ได้มาพร้อมกันนะครับก็จะมีตัว แผ่นโฟมนะครับใช้ในการรอง ตัว ผ้าที่เราต้องการจะขัดนะครับ จะมีตัว ที่ตัดชิ้นงานนะครับ จะเป็นขนาดที่ตามมาตรฐานนะครับสามารถใช้ตัวนี้ในการตัดชิ้นงานได้เลย นะครับจะมีตัวผ้าดิบนะครับใช้ในการ ขัดกับตัวชิ้นงานนะครับสามารถเปลี่ยนที่ตัวหลุมขัดได้นะฮะ มี weight hammer นะครับ ใช้สำหรับใส่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็มีตัว ลูกตุ้มน้ำหนักนะครับ เวลาออกมาก็จะมีประมาณนี้นะครับประกอบไปด้วยตัว hammer นะครับ ตัวที่โหลดชิ้นงานในการทดสอบนะครับแล้วก็มีตัว weight มาให้ตัวนึงนะครับ แล้วก็จะมีตัว อันนี้ใช้ในการกดผ้าดิบตรงนี้นะครับให้เรียบกับตัว หลุมทดสอบนะฮะ แล้วก็จะมี แท่นในการใส่ตัวชิ้นงานผ้าชิ้นงานนะครับเข้าไปในตัว hammer นะฮะ โดยสเปคของตัวนี้นะครับ น้ำหนักของตัว weight นะครับ ตัว ที่โหลดชิ้นงานนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยกรัมนะครับ ตัว hammer ตรงนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับ ตัว weight ลูกเล็กตรงนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับ พื้นผิว พื้นผิวที่ ใช้ในการทดสอบนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับตรงนี้ มาดูตัวเครื่องกันนะครับเปิดปุ่ม power หน้าจอนะครับก็จะขึ้นมาเป็นจอสัมผัสอย่างนี้นะครับสามารถเลือกภาษาได้มีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับเราเลือกภาษาอังกฤษ อันนี้คือหน้าจอเริ่มต้นนะครับ ตรงกลางนะครับจะมีตัวเซตเซตรอบนะครับ รอบตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งได้สูงสุดที่เก้าหลักนะครับ แล้วก็ตรงกรอบสีฟ้านี้นะครับก็จะเป็นจำนวนรอบ ปัจจุบันที่นับอยู่นะครับ ด้านล่างจะเป็น speed นะครับ speed ตัวนี้ อยู่ที่ศูนย์ถึงห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับ ส่วนหน้าจอด้านขวานะครับก็จะมีปุ่ม zero ใช้สำหรับ reset ค่า รอบในการขัดนะครับ ปุ่ม start นะครับปุ่ม stop แล้วก็จะมีปุ่มเขาครับปุ่มเขาจะเป็นการนับจำนวนรอบแต่ละหลุมนะครับแยกกัน เราสามารถกด reset หลุมใดหลุมหนึ่งได้นะครับ ในการทดสอบนะครับ ตัวชิ้นงานของเราเนี่ยจะต้องทำการตัดออกมานะครับให้มีขนาดเท่ากับ สามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ตัว ตัวนี้ในการตัดตัวชิ้นงานได้นะครับ เมื่อทำการตัดตัวชิ้นงานได้แล้วเสร็จแล้วนะครับมาที่ตัว โหลดชิ้นงานตรงนี้นะครับตรงนี้สามารถ บิดออกมาได้ เป็นเกลียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นแท่นในการใส่ชิ้นงานนะครับ ให้เราทำการเอาตัว ทองเหลืองนี้นะครับ วางไว้ ใส่ชิ้นงานลงไปนะครับ แล้วก็ใส่โฟม แผ่นนี้นะครับ ตามลงไปด้วย ตัวโฟมนี้เราจะมีให้มาด้วยนะครับ จะมีโฟมกับตัว สักหลาด เอาไว้เปลี่ยนตรงที่รองน้ำมันเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราทำการใส่ชิ้นงานใส่โฟมลงไปแล้วนะครับ ให้เราเอาตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปบ้าง กดนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝาครอบนะครับ ใส่ลงไป การใส่บนที่ใส่ชิ้นงานตรงนี้นะครับ จะช่วยทำให้ผิวชิ้นงานของเรานะครับ เรียบ นะครับ ไม่มีรอยย่นเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็บิดไป ตัวที่ใส่ชิ้นงานนะครับ จะมีล็อกอยู่ สามารถล็อกกับตัว ตัวล็อกได้ แล้วก็หมุนไปเลยครับ ปิดให้แน่นนะฮะ เราก็ได้ตัวใส่ชิ้นงานแล้วนะครับ ทีนี้มาที่ตัวเครื่องกันครับ ให้เราทำการเปิดยกฝาตรงนี้ขึ้นนะครับ เอาตัว ที่เราใส่ชิ้นงานไปแล้วนะครับ วางลงไป แล้วก็ สามารถใส่ได้หลายหลุมนะครับ แล้วก็เอาตัวฝาตรงนี้นะครับมาปิดไว้ นี้นะครับจะเป็นแท่งในการ เชื่อมกับตัวขัดนะครับ ให้เราจับนิดนึง เสียบลงไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว hammer นะครับ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็สำหรับ ตัวโหลดนะครับ ที่เราใส่เพิ่มก็ใส่สามารถใส่ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ตัวนี้ทั้งชิ้นนะครับ จะมีน้ำหนักรวมกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากับหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัม นะครับ รวมทั้งหมด เมื่อเราใส่ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาสามารถตั้งรอบได้นะครับ นี้ผมลองสักสิบรอบนะครับ กด enter นะฮะ ตั้งความเร็วนะครับ อันนี้ผมใช้ความเร็ว ห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ zero เพื่อเอ่อ ทำให้รอบปัจจุบันนะครับเป็นศูนย์ จากนั้นกด start ครับ เครื่องก็จะทำการ ขัด นะครับ ไปเรื่อยๆ ตามจำนวนรอบที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงนี้เมื่อครบสิบรอบนะครับ เครื่องได้ทำการหยุดเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราจะทำการ test ต่อนะครับ แล้วก็กด zero นะครับ แล้วก็ start ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากด stop กลางคันนะครับ เครื่องจะหยุด จากนั้นถ้าเรากด start ต่อนะครับ เครื่องจะเริ่มขัดจากรอบที่ปัจจุบันที่ ค้างอยู่นะครับ สามารถขัดต่อไปได้เลย ครับตัวเครื่องนี้นะครับก็จะมีรัศมีในการขัดนะครับ สามารถปรับได้สองค่านะครับ จะเป็น รัศมีเล็กนะครับ คือ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ กับรัศมีใหญ่ที่เป็น หกสิบมิลลิเมตรนะครับ โดยการปรับรัศมีก็คือเปิดฝามาแล้วก็อันนี้ออก เปิดฝามานะครับ แล้วก็ปรับตัว ตรงนี้นะครับ เข้าไปด้านในสุด ตรงนี้ รูตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านนอกสุดเนี่ยจะเป็นรูสำหรับ หกสิบมิลลิเมตรนะครับ ถ้าต้องการรัศมีที่เล็กลงก็คือใส่เข้าไปตัวในสุดนะครับ ทั้งสามอัน แล้วก็ปิดฝา ให้รูตรงนี้นะครับ อยู่ภายใน พลาสติกตรงนี้ นะครับ ก็ หน้าจอนะครับ สามารถพักได้ ถ้าเรากดก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวเครื่องขัด Martindale นะครับ ถ้าเกิดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่บริษัทอิโตคินเทคโนโลยี จำกัดนะครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อิโตคินสองพัน ดอท คอม นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ